สวัสดีจ้า พี่น้องทุกคน พี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนมาพ้อกับยายจันหอมอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายจันหอมพามากินข้าวอีกคือเก่าพี่น้อง มึงข้าว ยายจันหอมก็มี แก้วกะปิจ้ะพี่น้องมีแก้วกะปิแก้วกะปิ อืม ตำแจ่วกะปิมื้อนี้ ยายจันหอมก็สมมุติเอาว่าทอดไข่ใส่ผักสะอมเนาะกินกับกะปิ <laughs> เนาะพี่น้องเอออาหารหลายแนวค่ะมื้อนี้ก็มีผัดผักเนาะผัดผักกินกับแจ่วกะปิเนาะพี่น้องเนาะ ยายจันหอมก็มีทอดปลาแซลมอนจ้ะ ปลาแซลมอนพี่น้อง ปลาปลาแซลมอนเออปลาแซลมอนล่ะข่อยย้านข่อยเว้าผิด อืม ผัดกะเพรา จ้ะพี่น้องผัดกะเพรา ผัดกะเพรา มันก็คือสิเห็นบ่ทั่วเนาะพี่น้องเนาะก็สิเห็นแต่ยายจันหอมนี่ล่ะกินแม่นบ่ปฏิว่าบ่โซกับข้าวอีกล่ะมีคนเว้าพื้นอยู่ <laughs> เอ้ยเนาะ สังเกตสังเกต เป็นเหตุ สังเกต เป็นเหตุใด มาพี่น้องมายายจันหอมสิพามากิน ทอดไข่พี่น้องโดนแล้วบ่ได้กินทอดไข่ เลยสิทอดไข่ กินกับแจ่วกะปิคือเก่าล่ะจ้ะทุกคนแจ่วกะปิเนาะ ที่ต่างตะวัน สมมุติเอาพี่น้องอยู่นี่มันก็ต้องสมมุติเนาะ สมมุติว่าทอดไข่ใส่ผักสะอมก็แล้วกันใส่ผักขาบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อืม ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ทั้งปลา ปลาแซลมอนพี่น้องปลาแซลมอน กับแจ่วกะปิลองมึงดูว่าคือบ่ จะคือบ่ ตำแจ่วกะปิว่าสิเฮ็ดให้หน่อยๆเข้มๆว่าซั่นเข้มอีหลี <laughs> เฮ็ดอาหารหลายอย่างพี่น้องมันเฮ็ดอาหารหลายอย่างเฮ็ดหลายอย่างก็กินผู้เดียวคือเก่าล่ะจ้ะทุกคน
One wonder there, in that space, his intentions to appear to be very specific. The others.
อืมพี่น้องทอดไข่
But I found I found
ทอดไข่กินกับแจ่วกะปิ กับปลาแซลมอน
Which was
อ๋อ
But also the greatest admiration for him. Do go to help you sort this out, let me know.
ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ตกแฮงอีกพร้อม ยายจันหอมก็จ้าว่าสิกินหยัง ก็เลยทอดไข่ตำแจ่วกะปิ แล้วก็เลยมีผักอยู่พอดีก็เลย
Well, I certainly think they could have moved him.
มันแม่นอั่นกะปิผักลวกพี่น้องกะปิกะปิผัดผัก
Yes. Mine was
ผัดกะเพรา
Cock.
ผัดกะเพราแต่บ่มีไข่ดาวดอก มีไข่ทอดแล้ว
Certified pilot. Awarded the D S O. Was it you who recruited him?
ออกบ้านแต่เช้าก็บ่ถึงกับว่าเช้าดอกประมาณเที่ยงพี่น้อง ประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะ คนเช่าอั่นบ้านยายจันหอม เพิ่นบ่สำบายเลยพาเพิ่นไปหาหมอ คนเราเนาะ เอาแน่นอนบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ดีดีแล้วว่าตายฝ่ายละปากเบี้ยวขึ้นมาจั่งซี้แหมพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่า ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าอย่าสะ สละใจกับชีวิตเด้อ เพิ่นว่าชีวิตเรามันสั้นเพิ่นว่าเนาะ ทำความดีไว้ เห็นใจซึ่งกันและกัน ลูกเมียก็บ่มี บ้านหลังนี้คันแม่นบ่มีลูกมีเมียลำบากเดะพี่น้อง คันซั้นซุมอั่นเฒ่าเฒ่าโตโถอั่นปลดเกษียณแล้ว เพิ่นสิอั่นไปหาอั่น
What's that important?
คนไทยเรามาเบิ่งจ้ะ
And what happened to him?
อยู่นี่บ่ใช่ว่าเขาเจ้าเบิ่งกันเด้พี่น้อง เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเอาไปไว้โรงบาล นอนอยู่ผู้เดียว โรงบาลลางเทื่อก็คันแม่นมีบ้านผู้เฒ่าซุมื้อนี้บ้านผู้เฒ่าก็หายากเนาะ
No.
Been compromised, which was unthinkable. Well, the traitor here in the S O U.
ลูกเต้าลูกหลานเพิ่นบ่มาเมี้ยน
That's why he was so
บ่มาเบิ่งดูแล เมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวคืออั่น
name. Traitor. It's funny.
ลูกหลานไทเราเด้
Too close. We'd found someone outside section F two, but still within the S O U. In the end, I recruited someone I knew from the Cairo
เอาพ่อแม่ไปไว้บ้านผู้เฒ่า พู้นล่ะพี่น้อง
a planning officer,
แต่บ้านผู้เฒ่าอยู่เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยนั่นปานใด
assistant
ต้องจองเป็นข้ามปีพู้นพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บ
Of course you know.
กินผู้เดียวก็แซ่บเบิดกินไปนำจ่มไปพร้อม <laughs>
Ian Whitaker came to see me early in forty-four. He asked me to find Plato. Nine agents required. There had to be someone outside S O E feeding information to the Germans. I interviewed more than forty people and
กินผักลวกหรือว่าผักต้มเอาพี่น้อง
Although the one Lenin was suspecting had taken
เพราะว่า เฒ่าแล้วเนาะแข้วก็บ่ดี
Day I was able to bring it down to three suspects. Five.
เฒ่าแล้วแข้วก็บ่ดีพี่น้อง
Yes. They're the only ones who had information on all nine agents.
So
Eric Kaplan, Director of Operations and Training. He's a civil servant at S O E. You should know. I don't know him. He's a laboratory, head of comms and communications and civil servant. Don't know where he is now. But here. Luke. He's head of incidents. He was the Service nine agents.
อย่างคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กดหัวใจให้ยายจันหอมแหน่เด้อ
Several times. To promise
อ่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้า
The five agents I recruited.
โชคดีสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ